กันไปแล้วนะคะวันนี้เราก็มีพฤติกรรมที่น่าเอาเยี่ยงอย่างมาฝากคุณผู้ชมค่ะเป็นพฤติกรรมของคนไทยผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยได้ ผู้ที่ขับขี่รถอยู่บนท้องถนนเปิดทางให้รถพยาบาลค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้รถพยาบาลเนี่ยนำผู้ป่วยไปส่งได้ทันเวลาค่ะ คลิปวิดีโอที่ปรากฏขึ้นบนสื่อออนไลน์ต่างๆความยาว1นาที59วินาทีนี้นะคะจากผู้ใช้ Facebook รถพยาบาลคันที่2ร่มไทรเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยระบุนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยขณะที่รถพยาบาลคันหนึ่งนั้นกำลังนำผู้ป่วยไปส่งที่โรงพยาบาลโดยมีผู้ป่วยอาการเกร็งและหายใจติดขัดท่ามกลางสภาพการจราจรที่คับคั่งติดขัดนะคะซึ่งผู้ใช้รถใช้ถนนทั้งสองข้างทางต่างก็พร้อมใจกันหลบให้รถพยาบาลผ่านไปส่งผู้ป่วยได้ทันเวลาค่ะ
คลิปวิดีโอนี้ได้รับการเผยแพร่ออกไป ปรากฏว่าผู้คนในโลกออนไลน์ต่างก็แสดงความชื่นชมนะคะ ถึงความมีน้ำจิตน้ำใจของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในคลิปดังกล่าวค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีการนำคลิปวิดีโอจากต่างประเทศที่ผู้ใช้รถใช้ถนนพร้อมใจกันเปิดทางให้รถพยาบาลโดยต่างแสดงความคิดเห็นในทำนองที่ว่าอยากจะให้เมืองไทยเนี่ยเป็นเช่นนี้บ้างนะคะซึ่งก็ได้ปรากฏให้เห็นแล้วในคลิปดังกล่าวโดยหลายคนก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าอยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยช่วยกันเปิดทางแล้วก็ปฏิบัติให้กลายเป็นวัฒนธรรมเมื่อพบรถพยาบาลวิ่งผ่านไปมาบนท้องถนนค่ะ
ชื่นชมทุกท่านนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ เพื่อที่จะช่วยกันค่ะ บางทีเนี่ยผู้ป่วยแค่เสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยอาจจะมีผลกับชีวิตของเขาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกัน เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกเรื่องของการรักษาระเบียบวินัยโดยเฉพาะกฎจราจรนั่นเองนะคะหมดเวลาของทุกชาวบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณนิชาเรืองเกต